ซากาเรียดูตัวเล็กกว่า โอ้แข้งซ้ายไปแล้วครับโจโจ้ แข้งขวาโจโจ้ แข้งซ้ายไป แลกเตะกัน หมัดขวาโจโจ้อันตรายอยู่ ลำตัวตัดลำตัวครับโอ้ได้ โจโจ้ ได้ลำตัวไปสองหมัด ซากาเรียกาดอย่างเดียว เอาวอบวกขวากันเอาศอกขวาโจโจ้ศอกขวาไปทีซากาเรียเวียงหมัด ดูไม่ค่อยเข้าเป้าโจโจ้ศอก มีศอกคืนเหมือนกัน เอาครับโจโจ้เด้งเชือกไปเอาแล้วโดนศอกเอาลำตัวครับนิ่ง เอาซากาเรียหมุนออกมายังแข็งแรงยังยกมือ ซากาเรียถอย เหวี่ยงขวาไม่โดนตัดลำตัวครับโดนนิ่งไปเลยครับ โดนแล้วนิ่งครับศอกซ้ายศอกขวา ยังโบกมือ หาเรื่องจริงๆครับแหม่ โดนแล้วยังจะลอยหน้าลอยตาเอาหนี ศอกซ้ายครับบวกศอกซ้ายศอกซ้ายอีกทีหนึ่งเอาโดนหมัดขวาเกือบลง ซากาเรียมีสวนโดนแข้งซ้าย โจโจ้เดินลุยเยอะแล้วเกินท้ายยกจะหมดแรงหรือเปล่า วิ่งซ้ายวิ่ง ซากาเรียเข้ามุมอีกแล้วซากาเรียโดนตาลำตัวตาลำตัวโดนมาบนโดน ครับ ไม่สวนไม่สวนเดี๋ยวกรรมการจับนะไม่สวนกรรมการจับนะเอารับอย่างเดียว เอา ลงครับ โอ้ยังขาวปัดอยู่เลยครับ